ความหมาย พบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้เข้าใจว่าล่ะ อย่าเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเห็นว่าสิ่งทั้งปวงไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเด่นนี่แหละคำว่าสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะเนี่ยสิ่งทั้งปวงเนี่ยไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นคำว่ายึดมั่นถือมั่นมันต้องมีการยืนยันและตัดสินผิดถูก เออนั่นแหละจึงบอกว่าพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้แต่ว่าส่วนมากเนี่ยกูรู้กูรู้นี่ผู้รู้จักบ่ล่ะเออ ที่จริงแหละก็คือว่าความรู้ทั้งหลายความเห็นทั้งเบิดหรือความเป็นเองทั้งเบิดรู้จำรู้จริงเห็นเป็นเองทุกอย่างในหัน เออเขาเจ้า รู้เฉยๆรู้จักว่าเขาเจ้าบ่ได้นำเข้ามายืนยันตัดสินความผิดความถูก บ่ได้ยืนยันตัดสินแต่ว่าก็อุปมาอุปไมยหรืออุปโลกนำขึ้นมาใส่ นำขึ้นมาใส่เพื่อให้บุคคล เหล่านั้นเหล่านั้น กระจ่างแจ้งพอได้เป็นแนวทางเออ แม้จะเอาความรู้จำ ความรู้จริง ในสิ่งที่ตัวเองรู้ตัวเองเป็นแค่ให้แนวทางเนื้อหยะ อย่างพระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าเนาะ แม้เราตถาคตนี่ก็เป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น เห็นบ่ล่ะเออ หลักการต่างๆนานา ที่พระองค์ได้สอนไว้แล้วแม้ความรู้จริงที่พระองค์มีมาแล้วเป็นมาแล้วรู้จริงเห็นจริงแจ้งจริงเลยจังซี่เพิ่นก็บ่เอาไปยืนยันเด้ เพิ่นบ่ได้เอาไปยืนยันตัดสินแต่ว่าเพิ่นน่ะเป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้นจึงเรียกว่าพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้อย่าเป็นผู้รู้ที่ไปยืนยันตัดสิน เพราะตัวเองนั้นไม่รู้ลุ่มลึกเข้าไปสู่ อารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง เนี่ย เปรียบเทียบ สองคนนี่ปฏิบัติเหมือนกัน ไปเห็นเหมือนกัน นะเออไปเห็นเบิดทุกอย่างเหมือนกันเห็นนรกเหมือนกัน บ่แตกต่างกันเลย เห็นเหมือนกันบ่เถียงกันเออเห็นสวรรค์เหมือนกันเห็นพรหมโลกเหมือนกันเออ หรือที่เปรียบเทียบเอาว่าเห็นนิพพานคือกันบัดนี้ เห็นรู้แจ้งพระนิพพานเหมือนกัน แต่คนหนึ่ง เอาไปยืนยันเอาไปตัดสิน อีกคนหนึ่งไม่ยืนยันไม่ตัดสินเข้าใจบ่ เออผู้ที่ยืนยันตัดสินนี่นี่ผู้รู้ผู้รู้เข้าใจว่านี่ เออแต่ว่ารู้แล้วทั้งหลายเหล่านี้ผู้นี้นี่รู้แล้วไปเกิดใหม่เพราะไม่ทิ้งสิ่งที่รู้เข้าใจว่าล่ะยังดึงเอาความรู้นั้นมาไปยืนยันตัดสินผู้อื่นอยู่แต่ผู้รู้ผู้นี้นั่นรู้แล้วไม่ยืนยันไม่ตัดสินรู้อยู่เฉยๆเป็นธรรมดาบ่ไปยืนยันบ่ไปตัดสิน บ่ทำบ่เอาความรู้นี่มาไปเวลาอธิบายนั่นนี่ก็แล้วแต่ไม่ไหลลึกลงสู่อารมณ์ พูดเฉยๆไป เออนี่แหละเอิ้นว่าพบผู้รู้ทำลายผู้รู้แบบนั้นเด้อ